แล้วก็จะบีบเอาแต่น้ำครับ คั้นเอาแต่น้ำ รินให้หมดเลยครับ ฉีดพรมไปเลยครับ ให้ทั่วห้องเครื่องรถยนต์ของเราอย่างนี้ครับ ฉีดไปเลยครับ เราสามารถนำน้ำยาตัวนี้ไปฉีดตามซอกหลืบ ตามห้องครัว ตามมุมอับ ตู้เสื้อผ้าก็ได้นะครับ ในบ้านไม่จำเป็นต้องฉีดห้องเครื่องยนต์รถยนต์อย่างเดียวครับ สามารถที่จะนำไปใช้ในบ้านได้ครับ ฉีดพ่นบนฝ้าเพดานหรือตามซอกหลืบต่างๆ ที่เป็นทางเดินของหนูครับ มันจะทำให้หนูไม่กล้าเข้ามาใกล้ในบ้านเราอีกเลย ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับ ที่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องหนูมารบกวนบ้านของเราแล้วก็ห้องเครื่องรถยนต์ของเราได้ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องทำเองได้ Channel วันนี้จะมาเสนอวิธีทำน้ำยาไล่หนูให้ได้ผล 100% นะครับ ซึ่งผลจากการทดลองมา 1 เดือนเต็ม รับรองได้เลยว่าหนูต่างๆเนี่ยหายเกลี้ยง 100% เลยนะครับ โดยเฉพาะหนูที่ชอบขึ้นเครื่องห้องรถยนต์ของเรานะครับ จากเมื่อก่อนที่มีหนูเต็มไปหมด ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวรอยตีนเต็มห้องเครื่อง หลังจากใช้สูตรนี้ไปภายใน 1 เดือน หนูไม่มาใกล้เลยครับ ห้องเครื่องสะอาด เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำน้ำยาไล่หนูกันเลยครับ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมมีแบบนี้นะครับ 1ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด ถ้าเป็นใบแก่ๆเขียวๆยิ่งดีกลิ่นจะได้ฉุนมากๆ 2ลูกยอครับ ลูกยอลักษณะนี้ครับ หาเก็บมาได้เลย 3ใบพลูครับ ใบพลูเน้นเขียวๆก็แก่หน่อยครับกลิ่นจะได้ฉุนๆใบพลู 4ยากันยุงครับ สีอะไรก็ได้ ยากันยุง 5แอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์ล้างแผลนี่แหละ 6น้ำเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นำใบพลู ลูกยอ ใบมะกรูดครับ มาตำให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเลยครับ เราจะตำให้มันละเอียด ลูกยอเราก็ฝานสักหน่อยครับ ให้เป็นชิ้น จะได้ตำง่าย นำผสมกันเข้าไปครับ จากนั้นก็ตำ ตำให้ละเอียดแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำยาจุดกันยุงมาตำให้ละเอียดเหมือนกัน หักเลยครับ แล้วก็ตำให้ละเอียด เราก็ตำเลยครับ จะได้แบบนี้ครับ ตำให้มันละเอียดเลยครับ นี่คือยากันยุงนะครับเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำยากันยุงที่ตำละเอียดแล้ว ใบพลู ใบมะกรูด ลูกยอที่เราได้ตำละเอียดแล้วนะครับ เราจะนำมาใส่ในถ้วยนี้ ออกมาเลยครับ เอาใช้มือจับตักได้เลยครับ เอาไว้ในถ้วย ต่อไปแล้วก็นำยากันยุงนะครับ ที่เราได้ตำจนละเอียดแล้ว นำมาเทใส่ครับ จากนั้นนะครับ เทผสมใส่นะครับ แบบนี้ครับ น้ำเปล่า จากนั้นเราก็ทำการผสมครับ พยายามหาถุงใสหรืออะไรมาครอบมือเราไว้นะครับ เราทำการผสมนวดให้ส่วนผสมของน้ำยาเข้ากันครับ ครับ พอเสร็จแล้วผมจะนำมาฝาก เทฝากไว้ในภาชนะ นี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะคั้นเอาแต่น้ำนะครับ เราจะเอาแต่น้ำเท่านั้น โดยการนำผ้าที่เราได้เตรียมไว้ครับ มากรองครับ มากรอง เราจะกรองคั้นเอาแต่น้ำครับ เราก็จะนำนี่ครับ ส่วนผสมที่เราได้ผสมกันครับ เทเข้าไปบนผ้ากรองเลยครับ จากนั้นเราก็จะบีบเอาแต่น้ำครับ คั้นเอาแต่น้ำ นี่ครับ จะคั้นเอาแต่น้ำครับ เราจะบีบเอาแต่น้ำ คั้นเอาแต่น้ำ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำน้ำยาที่เราได้คั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำมารินใส่ขวดเปล่าที่เราได้เตรียมไว้นะครับ รินให้หมดเลยครับ ต่อไปเราจะนำแอลกอฮอล์นะครับ ที่ได้เตรียมไว้ เทเข้าไปผสมกับน้ำยานะครับ ประมาณ 5 ฝาครับ จากนั้นก็ทำการเขย่าเขย่าครับ ให้น้ำยากับแอลกอฮอล์ผสมเข้ากัน จากนั้นเราก็นำน้ำเปล่าที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับ รินใส่เข้าไปเลยครับ จนเต็มขวดเปล่านั่นแหละครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นเรานำฝามาปิดขวดได้เลยครับ เรียบร้อยครับ ทำการเขย่าครับ ให้น้ำยาเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยครับ กับน้ำยาไล่หนู เดี๋ยวเราจะนำไปใช้งานให้ดูนะครับ นี่คือลักษณะของห้องเครื่องรถยนต์นะครับ หลังจากที่ได้ใช้น้ำยาตัวนี้ที่ทำขึ้นมาเอง ประมาณ 1 เดือนครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ หนูหายหมดเกลี้ยงเลยครับ ไม่มีหนูแม้แต่ตัวเดียว จากเมื่อก่อนก่อนที่ยังไม่ได้ใช้น้ำยาตัวนี้ที่ได้ทำขึ้นมาเอง จะมีแต่ตีนหนูเปิดมาเนี่ย จะมีพวก เปลือกข้าวพวกกองฟางครับ จะมาอยู่ตามบริเวณนี้ แล้วก็รอยตีนหนูเต็มเลยครับ เปิดมาก็จะมีกลิ่นเยี่ยวหนูเหม็นฉุนมากเลย ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวครับเต็มครับ อันตรายมากต่อห้องเครื่องรถยนต์ของเราครับ นี่คือสภาพแวดล้อมของโรงจอดรถครับ ทั้งกาวดักหนูทั้งตัวดิบหนูก็ลองมาหมดแล้วครับ หนูก็ไม่ติดหนูจะฉลาดมากครับ นี่คือรูหนูบริเวณนี้ครับ ก่อนที่จะมาใช้น้ำยาตัวนี้มา จะเป็นทางให้หนู วิ่งขึ้นมาที่ห้องเครื่องประจำครับ เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ เราทำการเขย่าขวดทุกครั้งนะครับ ก่อนใช้งาน จากนั้นก็ฉีดพรมไปเลยครับ ให้ทั่วห้องเครื่องรถยนต์ของเราอย่างนี้ครับ ฉีดไปเลยครับ จะสังเกตว่าจะมีกลิ่นฉุนแบบธรรมชาตินะครับ เป็นกลิ่นฉุนที่หนูไม่ชอบ หนูมันเกลียดกลิ่นฉุนครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เราสามารถนำน้ำยาตัวนี้ไปฉีดตามซอกหลืบ ตามห้องครัว ตามมุมอับ ตู้เสื้อผ้าก็ได้นะครับ ในบ้านไม่จำเป็นต้องฉีดห้องเครื่องยนต์รถยนต์อย่างเดียวครับ สามารถที่จะนำไปใช้ในบ้านได้ครับ ฉีดพ่นบนฝ้าเพดานหรือตามซอกหลืบต่างๆ ที่เป็นทางเดินของหนูครับ มันจะทำให้หนูไม่กล้าเข้ามาใกล้ในบ้านเราอีกเลย เพราะว่าหนูมันจะไม่ชอบกลิ่นฉุนครับ ยิ่งกลิ่นฉุนจากใบพลู แล้วก็ใบมะกรูด รวมทั้ง ยาจุดกันยุง ลูกยอครับ มันจะเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นฉุนมากๆ หนูจะไม่ค่อยชอบครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับ ที่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องหนูมารบกวนบ้านของเรา แล้วก็ห้องเครื่องรถยนต์ของเราได้ครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้งพอครับ รับรองว่าหนูหายเกลี้ยงหมดเลยครับ 100% พิสูจน์มาแล้วครับ ในระยะเวลา 1 เดือน กับน้ำยาตัวนี้ครับที่ได้ทำขึ้นมาเองครับ ยังไงก็อยากให้ทุกๆคนลองไปใช้ดูนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องทำเองได้ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ